เบียคุยะแบกหน่อยเพื่อน โหตายไปหนึ่งตัวว่ะ เอาอีก เอาอีก เอ้ย อาจจะผ่านนะ อาจจะผ่านนะ ก็สวัสดีนะครับผมทุกคนครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับทีนจากช่องสมทีน แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับระบบการอัพหอนะครับผม แล้วก็เกี่ยวกับการท้าทายขีดจำกัดเนาะ เดี๋ยววันนี้จะมา guideline ให้ดูคร่าวๆนะครับผม แนะนำแนวทางเนาะ เป็นแนวทางให้ทุกคนได้มาไต่กันนะครับผม ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวจะพาไปดูเกี่ยวกับการอัพหอต่างๆนะครับผม ก่อนอื่นก็มาตรงที่ทีมนะครับผม แล้วก็มาตรงที่หอวิญญาณเนาะ การอัพหอนะมันได้หลายวิธี บางคนจะบอกว่าอัพหลายๆหอแล้วมันได้พลังไม่เยอะ แล้วก็มันแบบอัพพลาดนู่นนี่นั่น ผมว่าไม่เกี่ยวนะครับผมเราเน้นตามที่เราอยากเล่นเนาะ อัพได้หมดเลยนะครับทุกคนครับ อัพได้หมดเลย แต่ส่วนของผมอ่ะ ผมเล่นอยู่แค่2หอ เนี่ย ผมเล่นหอมังกรฟ้า แล้วก็หอเสือขาวนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมใช้ตัวละครพวกนี้ อิจิโกะ เบคุยะ เคมปาจิเนาะ แล้วก็จะมี เนี่ย ซันเงสึนะครับผม แล้วก็งินที่เป็นหอมังกรฟ้าเนาะ ผมใช้อยู่2ตัวนี้ ผมก็เลยอัพ พออัพมาเวลเยอะๆ มันก็จะบวก stat ตามนี้ครับผม ค่าอัพตอนนี้ก็ผมอัพไม่ได้เนาะ ต้องเวล40ก่อนถึงจะอัพได้ ก็จะบวก stat ทุกตัวนะ ไม่ใช่แค่ตัวซันเงสึนะครับผม ตัวซันเงสึมันแค่ขึ้นมาเท่ๆ หล่อๆ เท่ๆ ยืนเท่ๆ เฉยๆ ส่วนอันนี้คือมันจะได้ทุกตัวนะครับผม ในตัวละครเนาะ จะบวกเลือดบวกนี่ทุกตัวเลย ในกระเป๋าเป้ของเรา อันนี้ก็จะเป็นค่าของหอเนาะ มันจะมี บอกตอนไปหน้า PVP หรือว่าหน้าเริ่มเกมต่างๆนะครับผม ก็เวลาเราอัพมาเนี่ย ของผมเลเวล5ปุ๊บ อัพมาก็จะบวก ATK บวก 6% แต่ถ้าเลเวลถัดไปนะครับผม ใช้อีก 10 เลเวล ผมก็จะอัพได้แล้วเนาะ มันก็จะบวก ATK แล้วก็บวก damage ก็คือ damage ของ skill นะครับผม บวกอีก 5% เนาะ ไปดูอีกหอหนึ่งหอวิญญาณเสือขาวนะ ก็ของผมอัพอยู่ที่เวล5เหมือนกันนะครับผม อัตราคีบวก 9% ถ้าเวลถัดไปก็อัตราคีบวก 9% บวกความแรงคีอีก 10% เนาะ ก็เนี่ย ได้เหมือนกันเลย ถ้าหออื่นก็เนี่ย หอของหงแดงก็จะบวก ATK 5% นะครับผม หอของหงแดงส่วนมากจะเป็น ATK เนาะ ดีเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เล่นตัวละครสายหงแดงเลยสักตัวนะครับผม ผมก็เลยไม่ค่อยได้อัพมันเนาะ ไม่ได้อัพเลยแหละ ผมแทบจะไม่ได้อัพ อันนี้ผมอัพไปบ้างครับ อัพไป10เวลเนาะ หอเต่าดำ อัพไป10เวล เพราะว่ารอตัวนี้ซุนซุยนะครับผม รอมันเข้ามา รอตู้ UR ซุนซุยเข้ามาเนาะ ก็เลยอัพไว้เล่นๆขำๆ แต่ไม่น่าจะได้ใช้หรอก ผมว่าผมไม่น่าจะได้ใช้ ไม่น่าจะได้เอามาเล่นสักเท่าไหร่เนาะตัวนี้ เพราะว่าไม่น่าจะมีเศษมาอัพดาวมันเนาะ ต้อง4ดาวทุกคน ผมก็ไม่มีงบที่จะเติมแล้วนะครับผม นะ ช่วงนี้ก็ยาจกมา อันนี้จะลด damage นะครับผม ลด damage ที่ได้รับลงเนาะ ของสายเต่าดำนะครับผม ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะ ใครที่เล่นสายไหนก็อัพเน้นสายนั้นก็ได้ หรือว่าจะอัพเน้นเฉลี่ยเฉลี่ยรออนาคตที่เรามีตัวก็ได้นะครับผม แต่ถ้าอยากได้แรงๆก็เน้นสายที่เราเล่นเนาะ อัพหอที่เราเล่นตัวละครที่เราเล่นประจำ6ตัวหลักเนาะ มันก็จะได้แรงๆไปเลย นะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะมา guideline เกี่ยวกับวิธีการ ท้าทายขีดจำกัดนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้น117นะครับผมชั้นที่117เนาะ ก็ไต่มาเยอะพอสมควรพอรู้แล้ววิธีการเล่นเป็นยังไงนะครับผมก็ทีมของผมก็ตอนนี้ก็จะมีเบียคุยะนะครับผมเป็น damage หลักแล้วก็มีอุทิทาเกะเป็น damage หลักแล้วก็เป็นงิน damage หลักที่จริงอ่ะคนบางคนจะถามว่าทำไมไม่เอาเคมปาจิไปไว้หลังเคมปาจิมันยืนหลังมันยืนได้แต่มันไม่ค่อยคุ้มมากสักเท่าไหร่นะครับคือเวลาเคมปาจิ skill อ่ะมันจะบวกคีให้ตัวหลังแถวหลังเราทั้ง3ตัวนะผมก็เลยเอามายืนไว้ตัวที่3ตัวออก skill ตัวที่3นะครับผมเพราะว่า3ตัวนี้จะได้อัพคีแล้วคือ combo กับอุคิทาเกะได้นะครับผมพออุคิทาเกะได้อัพคีเพิ่มขึ้นปุ๊บถ้าอุคิทาเกะ skill ulti ไปแล้วติดคีอุคิทาเกะจะสามารถ skill ได้อีกเรื่อยๆนะครับผมก็คือเป็น combo กันนะ แต่ตอนนี้ผมรอซันเงสึมาเปลี่ยนกับอุคิทาเกะอยู่นะครับผมตอนนี้ผมอยากได้ combo เลือดไหลนะเพราะว่ามีงินเนาะอยากเล่นงิน combo เลือดไหลกันตัวเลือดไหลผมมีเยอะมากมีอิจิโกะแล้วก็มีเบียคุยะแล้วก็มีงินถ้ามีซันเงสึก็เป็น4ตัว แต่ว่าตอนนี้ซันเงสึยังไม่ได้อัพอะไรสักเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งได้มาวันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงเนาะทีมเต็มๆเลยนี่ก็จะมาแนะนำคร่าวๆนะครับผมก็ผมแนะนำนะมาซึโมโต้ดีมากเลยครับโหมดนี้ถ้ามันออก skill แล้วฝั่งนั้นติดใบสักตัวหนึ่งหรือ2ตัวจะเป็นอะไรที่ดีมาก มาผมไปเล่นให้ดู ถ้าตอนนี้อ่ะฝั่งทีมตรงข้ามนะครับผมทีมศัตรูมีมาซึโมโต้ผมแนะนำให้กดมือนะกดเล็งไปที่มาซึโมโต้มันเอาให้ตายไปก่อนเลยไม่งั้นเวลามัน skill สวนเราทีอ่ะเราติดใบมานี่คือชิบหายนะครับทุกคนครับ มาครับ ก็เริ่มแรกก็เล็งไปเลยมาซึโมโต้นะครับผมไป ใส่ skill ไปเลยให้หมดทุก skill นะทุกคนนะ โอ้โหไม่ติดคีอ่ะถ้าติดคีจะดีมาก
試しの槍
เอาว่ะ ติดคีแล้วแล้วก็ลุมไปเลย แนะนำให้กดเองนะครับผมเพราะว่าถ้าได้ perfect มันจะทำ combo แล้วก็เราจะตัวละครเรามันจะตีแรงขึ้นเรื่อยๆเนาะเห็นว่าคูณ1คูณ2เนี่ยมันตีแรงขึ้นเรื่อยๆครับ
仲間の命を救うお礼の言葉などいりま
มาซึโมโต้เราดีนะมีทั้งมึนงงแล้วก็มีทั้งใบนะครับผมเนี่ยเห็นปะติดมึนงงอยู่ฝั่งเขา
そうか。ならば仕方あるまい。
1ตัว ดูดิฝั่งนั้นแรงแรงจัดเลยทุกคนโอ้โห ตัวผมอัพมาเยอะเหมือนกันนะแต่แบบโอ้โหโดน skill เดียวอ่ะหายอ่ะดูดิโอ้โหเตะทีละหมื่นสองหมื่นอ่ะดูดิ แรงจัดเลยยืนแทบจะไม่ไหวอ่ะ จะไหวปะเนี่ย ตอนนี้ของผมก็ตันอยู่นะครับอัพตัวละครไม่ค่อยได้แล้ว เลยแบบกากๆหน่อยถ้าแพ้ก็นั่นแหละนะทุกคนนะเอาเป็นคร่าวๆเป็น guideline ให้ดูเนาะ ว่าผมก็ยังไม่ได้อัพตัวละครเหมือนกัน เวลมันตัน
仲間の命を
มาลงให้ดูคร่าวๆนะครับผม
お礼の言葉などいりま
ว่าจะไหวหรือเปล่า อันนี้เป็นวิธีการตีของผมนะ ถ้าตัวฝั่งนั้นมี CC เยอะผมก็จะตีตัว CC เขาเนาะ
ならば仕方あるまい。
อย่างเช่นมัตสึโมโตะ เล็งไปก่อนเลย โอกาสผ่านด่านเราก็จะเยอะขึ้นนะครับผม ผ่านหอเราก็เยอะขึ้น เบียคุยะแบกหน่อยเพื่อน โหตายไปหนึ่งตัวว่ะ เอาอีก เอาอีก เอ้ย อาจจะผ่านนะ อาจจะผ่านนะ มีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้โห เหลือตัวเดียวไม่น่าผ่านแล้วว่ะ อ๋อ นิดเดียวทุกคนนะ คร่าวๆ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีมผมเล็กๆน้อยๆนะ ก่อนปิดคลิปนะครับผม มาดูของกันดีกว่า ผมอัพไปถึงไหนแล้ว อัพม่วงหมดเลยนะของผม แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนอุคิทาเกะออกนะครับผม ก็ให้ดูคร่าวๆเนาะ พลังโจมตีอยู่ที่ 13,000 นะครับผม พลังป้องกัน 3,600 เลือดอยู่ที่ 76,000 เบียคุยะ พลังโจมตี 16,000 พลังป้องกันเกือบ 4,000 และอีกนิดนึง ตีไป 4,000 แล้วกัน เลือดอยู่ที่ 92,000 นะครับผม งินผมพลังโจมตี 14,000 พลังป้องกัน 3,600 เลือดเกือบ 80,000 นะครับผม พลังโจมตีของเคมปาจิผมอยู่ที่ 14,000 นะครับผมเกือบ 15,000 พลังป้องกันอยู่ที่ 4,000 นะครับผมเลือดอยู่ที่ 98,000 เนาะเกือบแสนแล้วครับเคมปาจิคือถึกมากผมแล้วไปยืนหน้าเนาะ เนี่ย อิจิโกะก็ถึกนะ ตีแรงด้วย 12,000 พลังป้องกันอยู่ที่ 3,500 นะครับผมเลือดอยู่ที่ 90,000 นะ เนี่ย มาซึโมโตะมันบอกว่าเป็นแทงค์นะ เลือดมันก็เยอะ พลังป้องกันมันก็เยอะนะครับทุกคนครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะ 12,000 พลังโจมตี พลังป้องกัน 4,000 เลือด 94,000 นะ ตัวหลักผมก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวถ้าผมอัพ ซันเงสึได้ตอนไหนก็เดี๋ยวมาทำรีวิวทีมแบบเต็มๆ แล้วลง arena ให้ดู เต็มๆเลยนะครับผม สัก10รอบเนาะ arena เดี๋ยวไปรอดูกันนะครับผมก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ใครไม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ฝากกดให้ผมหน่อยนะครับผมทุกคนครับ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ